น่ารักมากๆถามหลายท่านถามว่าเอ๊ะเขินไหมนะฮะ บอกตรงๆเลยนะครับเป็นคนหน้าด้านอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ถึงคิวของพี่
ไม่ใช่อะไรเลย คือจะไม่อยากออกมาหรอก
ทำไม
แต่รับไม่ได้ โอ้ย
เอาไงดีครับย่า
คือคือคนเราอะนะ คนจะรู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำบ้าง เข้าใจไหม
ก็แอบมองทุกวันไงแอบผูกพันในหัวใจไงพี่เอ๋ย
นะน้องนะ พี่มีเพลงให้
มีเพลงให้ผม
ใช่
อ่ะผมไม่อยากฟังครับ
ไม่ฟังเลย
เพลงอะไรเพลงอะไรเอ้าเพลงอะไรไหนขึ้นมาแล้วเพลงอะไร
เดี๋ยวมาร้องให้ฟัง ขอไปหาก่อน
เนี่ยขึ้นมาแบบว่าคนกำลังพูดแบบจังหวะดีๆเออคนดูเขากำลังอินอินอินเนี่ยกระตุกลงอย่างเงี้ย พี่รู้ไหมเนี่ยกว่าจะบิ้วคนดูไม่ได้ง่ายนะเว้ยพี่ กว่าจะสร้างแบบเออเนี่ยกลับมาเริ่มหนึ่งใหม่อ่ะ คนกำลังติดกำลังว่าติดตามว่าเออจะพูดอะไรลืมหมดแล้วเนี่ยลืมหมดแล้ว ดึงลืมหมดแล้วเอางี้ ฮะ ถ้าจะให้ร้องใหม่รบรบกวนดาวน์โหลดเลยดีกว่าครับผม ได้จบๆกันไปนะง่ายๆเลยนะฮะถ่ายคลิปไว้ดูก็ได้เมื่อกี้นะฮะขอคลิปเพื่อนก็ได้อ่ะเอางี้เพลงต่อไปดีกว่าเพลงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตัวตนเราอยู่ที่ไหนนะฮะเมื่อกี้นี่เราร้องเพลงของพี่แบรี่ไปแล้ว เพลงต่อไปนี้หลายคนทักทักผมมากพอสมควรว่าเฮ้ยตั้มทำไมหน้าเหมือนแกงส้มมากๆ มีหลายคนคิดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ คิดไหมฮะ อ่ะจบครับจบจบไม่เป็นไร หลายคนที่เขาพูดอาจจะไม่ใช่หลายคนในนี้ อันนี้เล่าให้ฟังแล้วกันเอาเป็นตอนผอมๆตอนผมผอมๆอ่า หลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ย หน้าแบบหน้าเรียวหน้าเหมือนแกงส้มเลย พออ้วนขึ้นปั๊บหน้าไม่เหมือนครับแต่ขาเบียดเหมือนแล้วตอนนี้ นะขาเราก็มีความ สวัสดีให้แกงมาแล้วนะอย่างนี้ นะครับผม เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่โด่งดังมากๆนะฮะน่าสงสารกันมากตอนนั้นเพลงเขาดังมากคุณและคุณเท่านั้นแต่แหมติดละครเวทีครับผมไม่ได้เอาเพลงตัวเองออกไปร้องนะฮะพวกผมนะฟันกันเละ นะฮะรับเงินกันเต็มที่รู้ไหมเพลงอะไรเนี่ย ขอบคุณมากครับ พอบอกไม่รู้เนี่ยไม่มั่นใจเลยว่าถ้าผมร้องออกไปจะร้องตามกันได้ไหม เอางี้ดีกว่าให้ดนตรีขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าร้องตามกันได้ไหมถ้าพร้อมแล้วไปครับผม แหมกรี๊ดกันอย่างคุ้นเคยเลยนะฮะ นี่ยังคิดกันอยู่เลยครับว่าเพลงอะไรเนี่ย โอ้โห หลังจากยี่สิบสี่ชั่วโมง เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะต ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่จังหวะที่คุณเดินเข้ามาวันที่รู้ที่นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปทุกคนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเจ็บแต่ยังไม่ว่าอยากมีว่าทุกคนแต่จังหวะที่คุณเดินเข้ามาวันที่รู้ที่นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปทุกคน มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ เอาคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง บอกเลยฮะอาจจะเต้นเหมือนแกงส้มไม่เป็นนะฮะ วันนี้นะฮะขออนุญาตเต้นเป็นแกงอ่อมแล้วกันครับผม เฮ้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  ซูมเข้ามาที่เอวของผมทำไมครับผม ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาอ่ะก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งอีกรอบ คงเป็นคุณเท่านั้นที่ คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง Thank you. I love you everybody.